สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ เมื่อสักครู่นี้ผมได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วครับว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแนะนำในเรื่องของการแก้ปัญหาการตีลูกไม่โดน หน้าไม้นะฮะ สมาชิกหลายคนถามมาว่าเวลาตีเนี่ย ลูกมักจะโดนขอบซ้ายขอบขวาขอบบนขอบล่างอะไรแล้วแต่ไม่โดนเต็มเต็มหน้าไม้ตรงนี้ อยากถามว่ามันมีวิธีแก้อย่างไรบ้างที่จะทำให้เราตีลูกได้เต็มหน้าไม้แล้วก็ลูกไปได้ตรงนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชม แล้วก็สมาชิกที่ถามมาได้รู้ข้อมูลกันนะฮะอาจจะเป็นการวิเคราะห์ ตามความเห็นส่วนตัวนะฮะตามประสบการณ์ก็อาจจะมี ผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆก็เก็บลองไปประยุกต์ใช้ดูได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรก็ ลองคอมเมนต์บอกกันได้ครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลอง ตีลูกฟุตบอลห้าลูกเป็น เกม Gate in One ของ G-Folk ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะว่าการตีสนามนี้เป็นสนามที่ สาม สี่ ห้า หก อ่าเป็นสนามที่หกของ G-Folk Woodball หนองเล็งทรายระยะประมาณสามสิบห้าเมตรได้ครับ ก็ น่าจะประมาณสามสิบสาม สามสิบสามเมตร ระยะนี้เดี๋ยวลองมาดูครับว่าห้าลูกผมจะทำได้ไหมก็บอกไว้ก่อนนะว่าพื้นสนามมันจะมีความลาดเอียง เหมือนไหลถนนลงเทลงทางซ้ายมือนิดหน่อยผมอาจจะต้องเผื่อลายไปทางขวานิดนึงนะเพื่อที่จะให้ลูกตรงไปหาเกตลองมาดูครับว่าจะทำได้สักลูกหนึ่งไหมนะสำหรับ Gate in One นะ ในระยะสามสิบห้าเมตรครับ ลูกนี้ผมตีแรงไปหน่อยนะครับลูกมันไม่ curve ลงนะ อืม ลูกมัน curve เร็วไปหน่อยครับสำหรับลูกนี้เผื่อลายแล้วนะ งั้นก็ต้องเพิ่มแรง ตีให้ตรงขึ้น โอ้ curve เร็วอีกนะ มันต้องเข้าสักลูกหนึ่งนะ อุ้ยเสา มันต้องเข้าสักลูกนึงนะโอ้โหลูกนี้โดน กรวด ยากหน่อยฮะก็คือสามสิบห้าเมตรนี่การที่จะตี gate in one ได้ก็ถือว่ายากนะ บวกกับเรื่องของลายสนามครับแล้วก็พื้นสนามที่มีก้อนหินก้อนกรวดจะ เข้ายากมากอันนี้ก็คือความท้าทายของเกม G-Folk Gate in one ครับเดี๋ยว เราค่อยมาแนะนำในเรื่องของรายละเอียดของเกมนี้กันนะแต่ตอนนี้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ครับ สังเกตว่าผมจะตีเนี่ยลูกมันโดนเต็ม เต็มหน้าไม้หรือเปล่านะให้ดูครับสังเกตดูว่าเนี่ย รอยลูกที่ผมตี อ่าค่อนข้างที่จะโดนตรงกลางนะแต่ยังไม่กลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจจะมีซ้ายนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นว่าโดนขอบนะสังเกตดูรอยนะฮะ อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าปัญหาที่สมาชิกถามมามันคืออย่างไรนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะลบรอยเอาไว้ก่อนนะฮะ ลงน้ำไหม ลงน้ำครับ เดี๋ยวผมค่อยไปหาคิดว่าน่าจะลอยน้ำอยู่นี่ครับ ลักษณะของการตีลูกเนี่ยสมาชิกที่ถามมาคือลักษณะนี้เวลาตีลูกแล้วมันมาโดนขอบแบบนี้ทำให้ลูก มันไปไม่ตรงนะฮะ แล้วก็ทำให้ขอบยางแตกด้วย ถามมาว่าจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรนะฮะ ก็ จากการ ถ้าใครสังเกตที่ผมตีเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ผมจะ จับไม้แล้วก็ปล่อยให้ไม้ลอยจากพื้นแล้วก็เล็งนะครับ และเวลาผมตีผมจะตวัด เร็วขึ้น นะฮะ การที่ตีเร็วขึ้นมันทำให้ความนิ่งของแขนของเราเนี่ยเพี้ยนไปโอกาสที่ เวลาเราเล็งคิดว่ามันตรงลูกแล้วตรงกลางแล้วแต่เวลาเราขยับนะครับ เวลาเราขยับไม้ตี การเหวี่ยงของไม้จะทำให้แขนเราไม่ลงไปในจุดเดิมทำให้มันเพี้ยนโดนลูก ตรงขอบนะตรงหัวยางเพราะฉะนั้น อันดับแรกปัญหาอาจจะอยู่ที่การวางไม้เราไม่วางขนานกับพื้น สังเกตว่าเวลาก่อนผมตีผมจะวางไม้ขนานกับพื้นแล้วก็จับไม้ เราไม่พูดถึงการเซตท่ายืนแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยพูดถึงการตีลูกให้ตรงในการเซตท่ายืนแขนตึง ย่อเข่าเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือ อาจจะเป็นที่ ใช้การเลงโดยที่นี่ครับ ไม่ปล่อยไม้ให้ลงไปวางกับพื้นทำให้การเที่ยงตรงของไม้เวลาเหวี่ยงไปปุ๊บมันอาจจะโดนขอบมันไม่โดนตรงอันนี้คือปัญหาที่หนึ่งวิธีแก้ก็คือ เราต้องวางไม้ไปกับพื้น ให้นิ่งนี่ครับปล่อยมือสบายๆ แล้วถ้าจะตีค่อยจับไม้ แล้วก็ยกแขนตึงอยู่แล้วนะครับ เวลาเหวี่ยงลงไปปุ๊บ ให้ไปจุดเดิม แล้วก็กรณีที่สองสายตานะครับ หลายคนพอตีปุ๊บ ไม่ได้มองที่ลูกนะไม่ได้มองว่าไม้มันจะไปโดนลูกหรือเปล่าเพียงแต่ว่าหันหน้าไปดูเกตเลย เวลาตีไปปุ๊บ ลูกมันจึงโดนไม่ตรงเพราะฉะนั้น หลังจากที่เราแก้ไขในการวางไม้เซตท่ายืนให้ตูกแขนตรงนะครับ ปล่อยไม้ลงไปแนบกับพื้น เวลาตีกำขึ้นมา ตามองลูก เวลาเหวี่ยงไม้ลงไป ตาจะต้องมองเห็นหัวยางไม้กระทบลูก ก่อนแล้วค่อยหันหน้าไปดูว่ามันวิ่งไปในทิศทางไหน ลองทำดูช้าๆแบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้ ตาต้องมองลูกอ่าทีนี้ จังหวะในการตีนะครับ เราปล่อยให้น้ำหนักของไม้ ลงไปเป็นลูกตุ้ม ตามแรงโน้มถ่วงแบบนี้ นะครับ นะครับดูนะครับ ตามแรงโน้มถ่วง ไม่ให้กระกระชากจังหวะแบบนี้ นี่คือการกระชากจังหวะเร็วเกินไปนะครับ มันทำให้ลูกมันเพี้ยนได้ ถ้าเราปล่อยช้าเกินไป ลูกจะไม่มีน้ำหนักนะฮะนี่คือการเบรก นะครับตีแล้วก็เป็นการเบรก ปล่อยให้ไม้ ลงมาตามน้ำหนักแรงแรงสวิง ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับลูกนี้ เซตท่ายืนให้ถูกต้อง ไม้วางขนานกับพื้นหัวไม้ตรงกับลูกตามองลูกแขนตึง ยก ปล่อยนะครับ โดนเสาครับ มาดูนะครับว่าเดี๋ยวดูว่ารอย ลูกที่ผมโดนหน้าไม้จะเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่ผมจะเผื่อลายขวาไว้สำหรับการเคิร์ฟลงเข้าหาเกตนะครับ มันต้องเข้าสักลูกไหมอะไม่เลยนะ แต่ที่แน่ๆรู้ว่าลงน้ำไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวต้องไปหา ได้แค่ใกล้เคียงนะฮะ นี่ครับ สังเกตดูนะฮะว่าลูกที่ผมตีลอย ไม่ได้โดนขอบเลยนะฮะ อยู่ในกลางไม้นะฮะ แต่อาจจะไม่ได้กลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะ นี่ก็คือ ลองไปฝึกดูครับว่าการตีจะทำให้ลูกวิ่งตรงและวิ่งเร็วโดยที่ไม่โดนขอบอย่างไรนะฮะ ก็เทคนิคที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปว่า G-Folk จะมีอะไรมาอัปเดตอีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ